สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์กับคุณครูอรนุชนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามเรายังอยู่กันที่เรื่องป่านี้มีคุณนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนเกี่ยวกับความหมายของคำในเรื่องป่านี้มีคุณกันนะคะพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยนะคะนักเรียนคำว่ากระแสพระราชดำรัสหมายถึงคำพูดเป็นคำราชาศัพท์ในที่นี้ใช้กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ คำว่ากระแสพระราชดำรัสก็หมายถึงคำพูดนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดูคำต่อไปนะคะคำว่าเกสรเกสรหมายถึงส่วนในของดอกไม้มีหน้าที่ในการขยายพันธุ์นะคะเกสรจะอยู่บริเวณวงกลมสีแดงนี้นะคะเด็กๆน่าจะเคยเห็นเกสรกันนะคะนักเรียน สำหรับคำศัพท์คำต่อไปนะคะคำว่าขมีขมันขมีขมันแปลว่ารีบเร่งในทันทีทันใด นักเรียนลองดูในภาพนี้นะคะเมื่อถึงเวลาทำความสะอาดห้องเรียนเด็กๆก็รีบทำในทันทีทันใด แสดงว่าเด็กๆทั้งสามคนนี้ทำความสะอาดห้องเรียนอย่างขมีขมันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นคำว่าทะเลสาบ ทะเลสาบหมายถึงห้วงน้ำใหญ่มีแผ่นดินล้อมรอบมีสองชนิดคือทะเลสาบน้ำเค็มแล้วก็ทะเลสาบน้ำจืดนะคะทะเลสาบจะเป็นลักษณะเหมือนในภาพนะคะนักเรียนคือเป็นห้วงน้ำใหญ่แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยแผ่นดินนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าระบบนิเวศระบบนิเวศหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับถิ่นที่อยู่และสิ่งแวดล้อมนะคะ ต่อไปเป็นคำว่าริบหรี่นะคะริบหรี่แปลว่าสว่างเพียงเล็กน้อยอย่างในเนื้อเรื่องนี้นะคะจะบอกว่าหิ่งห้อยเนี่ยมันมีแสงสว่างแต่แสงสว่างของหิ่งห้อยมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแปลว่าหิ่งห้อยเนี่ยมีแสงสว่างแบบริบหรี่นะคะคือสว่างเพียงเล็กน้อย ต่อไปคำว่าเลนคำว่าเลนหมายถึงดินเปียกเหลวจนปั้นไม่ได้นะคะ คำต่อไปคำว่าวันเฉลิมพระชนมพรรษาแปลว่าวันทำบุญคล้ายวันเกิดเป็นคำราชาศัพท์นะคะยกตัวอย่างในภาพนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งตรงกับวันที่ห้าธันวาคมวันที่ห้าธันวาคมจึงเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ คำต่อไปคำว่าอนุรักษ์ อนุรักษ์แปลว่า รักษาให้คงเดิม ตัวอย่างในภาพนี้นะคะ คนในภาพเนี่ยอยากจะอนุรักษ์ป่าชายเลนที่มีสภาพสมบูรณ์เหมือนเดิม จึงช่วยกันปลูกป่าชายเลนนะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ป่าชายเลนให้คงสภาพสมบูรณ์เหมือนเดิม คำต่อไปนะคะคำว่าออกอุบาย ออกอุบายหมายถึงคิดวิธีการที่มีเล่ห์เหลี่ยมอันแยบคาย ยกตัวอย่างเช่น เจ้าสัตว์ประหลาดในเรื่องนี้นะคะ คิดหาวิธีที่จะกินสัตว์ง่ายๆ โดยออกอุบายให้แม่ของสัตว์ทั้งหลายแหล่พาลูกๆของตัวเองมาประกวดร้องเพลง พอมารวมตัวกันแล้ว สัตว์ประหลาดจะได้จับกินได้ง่าย ๆนะคะ การกระทำของสัตว์ประหลาดนี้แหละ เรียกว่าการออกอุบายนะคะนักเรียน มาถึงคำสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะคำว่าอ่าว อ่าวหมายถึงส่วนของมหาสมุทรทะเลหรือทะเลสาบที่ล้ำเข้าไปในฝั่งหรือแผ่นดิน มีลักษณะเว้าโค้งและเปิดกว้างทำให้มีแนวของชายฝั่งทะเลยาว นักเรียนลองดูตัวอย่างในภาพนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีส่วนที่เว้าโค้งไปในแผ่นดิน บริเวณนั้นเรียกว่าอ่าวค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ความหมายของคำศัพท์ต่างๆ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เรียนทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้จะให้นักเรียนเติมคำให้ตรงตามความหมายที่คุณครูกำหนดให้นะคะ มีด้วยกันอยู่ แปด ข้อ นักเรียนทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งมาให้ครูทางไลน์ด้วยนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะนักเรียน